สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยก็อันนี้ก็มีอาหารเช้านะคะ ขนมจีบไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ มีฟักทองนึ่ง อันนี้พริกนะคะ จากสวนหลังบ้านแช่แข็งยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย มันไม่เผ็ดนะคะ กินกับขนมจีบ แล้วก็มีแตงโม มีมะละกอเหลือง แล้วก็มีส้มนะคะ ส่วนเจ้าตัวแสบนะคะ จะประจำการอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่คือที่ประจำการเขาค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า มีแผ่นดินไหวนะคะที่เมลเบิร์นนะคะ คือแรงสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็มาถึงที่ที่อ้ออยู่อาศัยนะคะ ห่างจากเมลเบิร์นมาก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ เกือบ สองร้อย กิโลเมตรนะคะ อ้อเนี่ยก็กำลังทานอาหารเช้า แล้วก็กำลังชงกาแฟอยู่นะคะ ก็คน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 กาแฟอยู่ เผอิญว่า เสียงหลังคานะคะ มันก็แบบ เออดังเหมือนกับว่ามีใครเนี่ยขึ้นไปซ่อมนะคะ หรือมีเวลาลมพัดแรงๆเนี่ยหลังคาที่ร้านนะคะ มันก็จะดัง แต่ว่ามันก็พอเรานั่งเนี่ยมันก็ยิ่งดังยิ่งดังใหญ่นะคะ แล้วก็มันก็แบบมีมีเหมือนกับมีคนเดินเหยียบหลังคานะคะ ลูกน้องก็ถามว่าอะไรอะไรอ้อ อ้อก็บอกว่า อ๋อ สงสัยมีคนมาซ่อมหลังคานะคะ ก็ประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ ไอ้เจ้าแสนดีเนี่ยมันก็มีเห่านะคะ เห่าขึ้นนะคะ แล้วลูกน้องเนี่ยบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ ตัวมันเองเนี่ยลูกน้องคะหยิบโทรศัพท์ได้นะคะ มันก็วิ่งออกไปที่หน้าร้าน อ้อเนี่ยเห็นแบบหลังคาเนี่ยมันสั่นผิดปกตินะคะ กลัวว่าฝ้ามันจะตกลงมาใส่หัวนะคะ <laughs> จับแก้วกาแฟได้นะคะ ก็รีบแจ้นออกไปยืนอยู่หน้าร้านนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพอยืนปุ๊บ คือ ก็ไม่ได้ออกไปคืนนอกบริเวณร้านก็คือเปิดประตูแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ที่หน้าหน้าร้านค่ะ ก็มองตรงข้ามไปนะคะ ร้านของเพื่อนที่ขายพวกบุหรี่นะคะ แล้วทีนี้กระจกของเขาเนี่ยมันก็สั่นนะคะ สั่นแบบ คือคือไม่เคยเห็นแบบว่ามันมันเป็นแบบนี้มาก่อนน่ะ ก็ระยะเวลาประมาณสองนาทีได้นะคะ อ่า ไอ้ข้างๆเนี่ย ข้างๆถนนที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เขาก็กรูกันออกมาอยู่ข้างนอกกันหมดนะคะ เราก็ตกใจ อ้าว ปรากฏว่าแผ่นดินไหวนะคะ ทีแรกไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าพอว่า อ่า ดินไม่สั่นแล้วนะคะ ศีรษะเนี่ยหัวอ้อเนี่ยรู้สึกวิงเวียนวิงเวียนโดยปริยายเลยนะคะ มือนี่ก็สั่นนะคะ แล้วก็ยังหันไปบอกกับเพื่อนเลยนะคะว่านี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่ได้เอาเงินเอาอะไรออกมาเลยนะ ฉันมีแต่แก้วกาแฟแก้วแก้วนี้ใบเดียวเท่านั้นนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบไอ้เจ้าแสนดีนะคะ ยังติดอยู่ในร้านเลยนะคะ ก็พากันขำนะคะ เรื่องนี้ แล้วก็พอมารู้ทีหลังคืออ่าพอเหตุการณ์สงบเนี่ย ไอ้ข่าวมันก็ออกมาเลยนะคะ ตาม เฟซบุ๊ก ต่างๆเนี่ยว่าแผ่นดินไหวนะคะ ห้าจุดแปด เกือบ หก ริกเตอร์เลยนะคะ แล้วก็มันก็มีความเสียหายเป็นบางส่วนในเขตตัวเมืองเมลเบิร์นนะคะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แต่ก็อดขำตัวเองไม่ได้นะคะ ที่วิ่งออกไปพร้อมกับแก้วกาแฟนะคะ <laughs> นี่เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ได้สัมผัสกับตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ กับเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาเม้าท์มอยเพื่อนๆฟังนะคะ ว่าแบบหัวใจตัวเองเนี่ยเต้นแรงมากเลยนะคะ หลังจากได้เจอเหตุการณ์นี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ